สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็พบกันในตอนเช้าอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องก็ยินดีต้อนรับทุกท่านอ่าเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิม ตอนนี้ก็ บ่าวลีก็ได้มาตั้งแต่เช้าเนาะแล้วก็มาจะเข้ามาห้านขายเครื่องเนาะอุปกรณ์การก่อสร้างเนี่ยเพื่อว่าจะสั่งเอาเครื่อง ไป อ่าเฮ็ดบ้านให้กับเอื้อยมีเนาะแม่หม้ายลูกสามแม่ฮ้างลูกสามหั่นเพราะว่าตอนนี้เฮาอ่า ได้รับแจ้งจากอ่า นายช่างเพิ่นว่าโทรมาเนาะเพิ่นโทรมาแต่เช้าพุ่นน่ะเพิ่นว่าอยากให้เฮาสั่งเป็นสังกะสีเนาะเอาสังกะสีมาให้เพิ่นได้เพิ่นน่าจะได้มุงเนาะอ่าเฮาก็เลยว่าจะเข้ามาสั่งหลังจากนั้นแล้วจึงจะออกเมื่ออ่าอยู่พุ่นเนาะก็ลองเข้าไปเบิ่งเบิ่งว่าจะมีหรือบ่อยู่นี่เนาะ สบายดี เจ้าเจ้า สั่งสังกะสี
เอาร้ายแบบเดียว
อันน่ะตัวนี้สิบฟุตเนาะ
แค่นั้น
เท่าไหร่ก็แผ่นหนึ่งนะ
ตัวนี้สี่สิบเจ็ดพันตัวนี้สามสิบแปดพัน
ฮะ
ตัวนี้สี่สิบเจ็ดตัวนี้สามสิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดสามสิบเจ็ดตัวนี้เท่าไหร่
บ่สามสิบเจ็ดสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดสามสิบเจ็ด
แม่นละ
ตัวนี้แมน แปดฟุตเนาะ
แปดฟุตแม่นละสองเมตรสี่สิบอันนี้สามเมตร
ตัวนี้ สามเมตรน่ะ
เออ
ฮอดสามเมตรดิ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
อ๋อ เบิ่ง สอง สามแปด ตัวนี้เอาสามแปดแผ่น
เออสามแปดแผ่น
แล้วก็ตัวนี้เอา สิบสี่แผ่น
กับเล็กมวกบ่
เล็กมวกเปล่า
เอาเอาเท่าไหร่
จดไว้แม่เจ้าจะลืมที่ ในสังกะสีพี่น้องเนาะตัวนี้สิบฟุตสิบฟุตนี่เขาจะเอาอยู่ อ่า เท่าไหร่ สิบสองสิบสี่สามแปดสามแปดแผ่น ตัวนี้เอาสิบสี่แผ่นเนาะ ตัวนี้เป็นแปดฟุตเขาจะมาใส่ทางหน้า ส่วนตัวนี้เขาจะเอาไปต่อกันมุ้งเฮือนใหญ่เนาะแล้วยังจะสั่งเล็กสั่งหยังนำอ่าเขาเจ้าเติมเนาะ จดละ
ตัวซีฟู้ดเอาเท่าไหร่เฉย
เอาสามแปด
เป็ด
แปดนี่เอาสิบสี่
เล็กมวก
เล็กหมวกเอา กับเท่าไหร่
กับตรงสิบพัน
สิบพันเอาเอาสิบกับ โอเคแล้วก็เอาเล็ก ตะปูสิบสองอัน โลหนึ่ง
กี่กี่สิบใช่ไหม
บ่เล็กเล็กตอกนะ
เล็กตอกตอกสิบไหมน่ะ
โดยมีดิเล็กกันนี่
ไม่มีตอกสิบ
อ่า
สักกิโล
ตัวนี้เล็กสิบอ่ะ
เออ
เบิ่งเบิ่งเล็กสิบเป็นตัวใด เฮาอาจบ่เข้าใจกันฮู้ เพราะว่าตัวนี้ดิ ตัวนี้เอาสองโล
ซีมังบ่เอาอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวก็ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีดิ
มันไม่มีตัวอย่างอยู่
คือว่าใหญ่กว่านี้ก็มีนะ
เชื่อนี่ตัวนี้ตัวตอกมีตัวหน้าห้าคูณสิบตัวแห้งแล้ว
นะแล้วก็จักหน่อยมาส่งได้ดิ
อยู่บ่อนเก่าเหรอเสี่ยวคูณสิบเนี่ย
บ่อนเก่าบ่อนเก่า
บ่เอาซีมังอีกอ่ะ
สีมังนี่ยังบ่เอาเทื่อ
มา
ถ้าเอาค่อยมาสร้างใหม่ก็ได้ติ
ฮะ
ถ้าเอาค่อยมาสร้างติมเนาะ
ไหน
แต่ว่าสุดแล้วเจ้าบ่เอาเมื่อเป่าหนึงเนาะ
เบาหนึ่งเบาหนึ่งจักหน่อยค่อยเอาไปเลยจักหน่อยค่อยเอาไปเบาหนึ่งส่งไอ้
เจ้าจะเอาไปก็ได้
เสี่ยวเลย
โอเคไปฮอดแล้วก็เข้าไปเฮาอยู่พุ่นถาดนะ
โอเคโอเคเขาออกไปดีๆเลย
อ่า เจ้าเจ้า กาเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้สั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นมีสังกะสีมีเหล็กมีหยังจังนี้เนาะเราจักหน่อยเพิ่นจะมาส่งให้เฮาอ่าตอนนี้เฮาก็จะออกจากนี่เมื่อเพื่อว่าจะไปเบิ่งอ่าในสร้างเขาเจ้าเฮ็ดเนาะว่าอ่าจะแล้วหลายส่ำใดแล้วก็เฮาก็จะพร้อมไปเบิ่งนำกันเนาะว่าอ่าสร้างเพิ่นจะเฮ็ดรูปแบบใดนะเฮาก็พยายามอยากให้มันออกมาดีน่ะก็จะเข้าไปคุมทุกมื้อเนาะก็โอเคเฮาออกไปอยู่พุ่นท่าเขาเจ้าแล้วเนาะ ก็เนาะตอนนี้เครื่องที่เฮาสั่งก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อย จะมีตัวนี้ ตัวนี้ไม้เชิงทราย จะมีอยู่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเก้าแผ่นเนาะ แล้วก็จะมีสังกะสีตามที่เราสั่ง จะมีเหล็ก สองกิโลเนาะที่เราสั่งมา มื้อนี้มาไวเนาะมื้อนี้เนาะ
มีรถบ่เป๊ะเชียว
รถบ่เป็นเนาะมื้อนั้นรถสตาร์ทบ่ได้เนาะ <laughs> มื้อนั้นเราสั่งเครื่องรถเพิ่นบ่ดี มื้อนี้แท้โอเคในเหล็กที่เราสั่งมา โอ้ใส่แบบนี้ดีเลยเนาะ
ใส่แบบนั้นบ่ฮัก
แม่นเนาะ ตั้งแปลงแบบนี้เอาไว้ใส่ไม้ตัวนี้มาส่งโดยเฉพาะ ปูนปูนนี่เอาไปทางใด
เอาไปทางสำกลางเชียว เอาไปทางสำกลาง
เนาะ กะกายมาพี่มันน่ะ อ๋อ เพิ่นมาเที่ยวเดียวแต่ว่ามาส่งให้สองคน ตัวนี้เราจะมาเฮ็ดเป็นปานลม เนาะ ทางสร้างเขากำลัง อ่าดำเนินภารกิจของเพิ่นอยู่เนาะ ผู้จะปาดไม้ก็มีผู้จะอ่าขึ้นเทิงก็มี ผู้อยู่รุมสังเกตการณ์เนาะมื้อนี้สร้างเพิ่นมานำกันอยู่สี่คนมื้อนี้นะ ก็เป็นเป็นเป็น เป็นลูกเขยลูกชายของผู้เฒ่าเพิ่นหมดเนาะที่ว่ามาเฮ็ด ให้เขาเจ้าคนไปไว้ก่อนเนาะ นับสังกะสีมันก่อน ครบบ่ สาม สิบสี่ สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบ สิบเก้า สาวสาวเอ็ด สาวสอง สาวสามสาวสี่สาวห้าสาวหกสาวเจ็ด สาวเจ็ดอะ
สเปซ
สาวแปด
มันติดมันปอกหนึ่งสอง
อ่ะ หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบแผ่นเอาออกก่อน
โอเค
เดี๋ยวนะ
เอากรรมกรมานำบอกมาหมุนตีรถก็บ่หมุนเนาะ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคสิบแผ่น หนึ่ง
ของเชี่ยวนี้ได้จักคนบึ้งแล้ว
สอง ฮะ
ของเชี่ยวนี้ได้จักคนบึ้งแล้ว
อ๋อคนเบิ้งน่ะ คนเบิ้งน้อยได้
น้อยอ่ะ
หมื่นปลายได้
เชี่ยวไปอ่ะ เชี่ยวไปซื้อบัตรตื้มเงินเลยผู้ใดแชร์แล้วโอนให้เขา
<laughs>
ที่เวียดนามเหรอ
หก เจ็ดแปดโอเคครบแล้ว บ่ <coughs>
ซื้อบัตรแชร์โอนให้เขา
บ่อันเฮาเฮ็ดนี่ผู้ใดอยากเบิ่งก็เบิ่งผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็บ่เป็นหยัง
เขาผู้ใด แม่นแหละ
เฮาเฮ็ดด้วยใจของเฮาซื่อๆ <laughs> อ่าแล้วก็มีนี่เนาะ เล็กหมวกสิบกับ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคครบคนเวียดเขาเฮ็ดแบบนั้นน่ะ
แม่นเวียด
เขาอันน่ะเอาบัตรให้กันน่ะ
เป็นล้านคนสองล้านคนเขาบึ้งเหรอ
น่ะ <laughs> สองโลเลย
เออสองโลพูดได้เอ้ย
โอเคเอา
พูดได้ มาฮอตสองโลเด้
เอา ฮะ ก็ว่าคือว่าน้อยใช่เนาะ
เล็กเล็กชิปมันได้หน่อย แหงใหญ่แหงได้หน่อย
ปูน
ปูนเปล่าหนึ่ง
อืมปูนเปล่าหนึ่งเอาลงนี่ เพราะว่ามื้อนั้นลืมเนาะ
แม่น
เอามาบ่ครบ เท่าไหร่ ไม่โค้งมัน แดงมันแข็งไว้
ไว้อย่างนี้ก็ได้ตัวนี้บวกอีก
ตัวใด ตัวตัวทมิตเนี่ย
สังกะสีแปดแผ่นนะ
ฮะ
อ่าบันลมตัวนี้บันลม
ปั่นลม
แม่นแหละแม่นแหละ
ตัวนี้ปั่นลมดิ
แม่นแหละแม่นแหละเมื่อกี้นี่เชี่ยวเคียนแบบว่าเชี่ยวเคียนก้อนนะบ่ได้เชี่ยวบ่ได้ถามตัวบันลมมันจะมีเชี่ยวจดตำลัง
อ๋อ ปั่นลมนี่
เจ็ดเจ็ดแสนเจ็ด
อ่า เจ็ดแสนสี่สิบเจ็ดพัน
เจ็ด แม่นแหละแม่นแหละ
เนาะ บวกกันลองบวก ตัวนี้นี่หนึ่งล้าน
หนึ่ง
สามหนึ่งหก
สาม หนึ่งหกบวก
ห้าแสนสิบแปดพัน
ห้า หนึ่งแปดบวก แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
บวกห้าสิบบวก เจ็ดแสนสี่เจ็ด
สองล้าน
อันนี้มันสังกะสีสิบฟุตอันนี้มันสังกะสี
อ่า
แปดฟุตอันนี้มันเล็กบวกอันนี้มันเล็กตะปูอันนี้มันบั่นลมอยู่นี่
แปดฟุต อ๋อ
เสียงบ่ได้เขียนเสียงเขียนอยู่นี่นะ
เนาะเออไม่ได้เขียนราคาใช่ไหมเนาะ
โอเคโอเค
รวมทั้งหมด
แบบว่าเขาบวกก้อนนะเขาบวกก้อนมันได้ราคาสามีเขาบวกอีกบั่นลมนี่
โอเคโอเคสองล้าน
สองล้าน สองล้านเจ็ดแสนสามสิบเอ็ด
สองล้านเจ็ดแสนสามสิบเอ็ดเนาะ
จ้ะ
โอเคเดี๋ยวเขาขออนุญาตจ่ายเงินเพิ่นก่อนเพราะว่าเขาใช้เงินโอนอยู่ในโทรศัพท์ <laughs> บ่มีเงินสดเนาะ
โอเค โอเคจ้ะ มัดตัวนี้เนาะ
ก็โอเคเนาะตอนนี้ก็ทางอ่าห้านเขาเจ้าก็ได้มาส่งเครื่องเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็จะมีสังกะสีมีอ่าปัดลมเนาะแล้วก็มีเหล็กมีอ่า อันไหนปูนอีกเป่าหนึ่งปูนเป่านี่นี่เฮาสั่งนำเขาเจ้าตอนมาส่งหั่นเขาเจ้าลืมเอามาหนึ่งหนึ่งเป่าเนาะเพิ่นก็เลยว่าเอามาชุดนี้พร้อมกัน ชุดนี้ก็โอ้โหหมดไปสองล้านกว่ากีบ <laughs> สองล้านเกือบสามล้านสองล้านเจ็ดแสนสามสิบเอ็ดพันเนาะเกือบเกือบสามล้านเลยมื้อนี้ก็เนาะกาตอนนี้ก็ เฮากำลังจะไปซอกเบิ่งเขาเจ้ามาถมดินนี่แหละแต่ว่าเฮาไปถามหลายบ่อนหลายที่แล้วเขาเจ้าก็ บ่มาเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าเป็นมาหยัง ก็ยอมรับว่ายากตอนเฮาไปซอกนี่นะทุกสิ่งทุกอย่างเลยบ่ว่าจะเป็นแห่เป็นทรายนะย้อนว่าเฮาบ่เคยได้ฮู้หรือว่าจะได้ฮู้ก็บ่แน่ใจเนาะแต่ว่าเฮาก็จะพยายามซอกเบิ่งให้มันได้นั่นแหละเนาะเป็นอะไรก็ แต่ว่าตอนนี้เฮาก็ได้ขนเครื่องมาฮอดเฮาก็จะต้อง อ่าขอตัวไปพักผ่อนก่อนเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นเฮาจึงจะมา อ่าเบิ่งเขาเจ้าสร้างหอสร้างเฮือนตืมเนาะก็โอเคสำหรับอ่าคลิปนี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลีเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี